แทมเพื่อนๆเมนูวันนี้เราจะมี น้ำป่นปลานะครับป่นปลากินกับผักลวกแล้วก็ ห่อหมกใบยอนะครับ เพื่อนห่อหมกใบยอ เราจะมาจัดจานไอ้นี้ก่อนนะครับ เราจะมาจัดจาน ป่นปลาก่อนนะครับ เพื่อน นี่ครับเพื่อนๆตักป่นปลามาใส่ถ้วยนี้นะครับ วางเลยแล้วก็ นี่เลยครับ ผักชีลงไป นี่นะครับเพื่อนๆแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาตักข้าวจี่ก่อนนะ ข้าวจี่เราไม่ต้องจี่เองหรอกเพื่อนๆเขามีจี่ขายอยู่ที่ตลาด นี่นะครับ การป่นของเรา แตง แตงเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะมาจัด สะเดา ผักลวกนะครับ ผักกระเดาลวกกินกับยางกระแซบเอาไปให้ลูกแนบกินกับลาบหมูกินดูๆจนหัวเราเดินกินเหล่าเซินคือลูกกระซุ่ม ผักกระเดากินกับยางกระแซบวัดตะลวกจักหน่อยนี่นะครับเพื่อนจัดจานลงไปค่ะ เรียนรู้วิธีจัดจานไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ ดอกแคครับ ถุงมือหมดนะครับเพื่อนไม่ต้องอันนี้มูลี่กันนะ เราไม่มีงบเงินเรายังไม่ออก ถ้าวันไหนได้เบิกเงินนะจะซื้อมาเต็มเลยถุงมือนะ ถุงมือหมด มาจัดตามที่เรามีอะไรนะครับเพื่อนแต่มือนี่ล้างแล้วล่ะล้างตั้งแต่ตอนล้างผักละ แล้วก็นี่ผักหม ผักหมก็วางหนุ่มๆลงไปนะครับเพื่อน ให้มันตัดกันมีเขียวมีขาวมีเหลือง เนี่ยครับ มีทั้งผักสดผักลวกนะครับ เขาเรียกว่าจานป่น ให้เขาดู ลับๆกันหน่อยนะครับ พอแล้ว อันนี้ก็เอาตรงนี้มานี่ ก่อนเรา แถมแถมแถม เพื่อนๆ จานป่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาจัดปลาหมกหมกปลา นี่นะครับเพื่อน แตก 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 หมกปลาดุก ลงไปนะครับ หมกปลาดุกเรียบร้อย เต็มเต็มเต็ม จานหมกปลาดุก โอเคนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ ทวีมีชัย ชัยโย